ใช่ครับ ผมถูกร้องเรียนจรรยาบรรณ เมื่อกี้เลย มีสายโทรเข้ามานะครับ confirm ว่า มีชื่อผมถูกร้องเข้าไปที่สภาละ เจตนาผมเองตั้งแต่ทำเรื่องนี้จนถึงตอนนี้ ก็ยังคงไม่เปลี่ยนครับ ผมตั้งใจจะหาสาเหตุ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุ หรืออาจจะทำให้เป็นการบิดเบือนเกิดขึ้นได้ในภายภาคหน้า ผมก็จะชี้ประเด็น และพยายามยุติมันก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เพื่อให้สาเหตุที่เรากำลังหานั้นน่าเชื่อถือมากที่สุด และเป็นประโยชน์มากที่สุด ตอนนี้เรื่องที่ผมกำลังต่อสู้ คือการที่บอกว่าห้ามไปทำลายซากตอของปล่องลิฟต์ ซึ่งเอาจริงๆทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกัน ไม่น่ามีใครเห็นแย้งด้วยซ้ำ เพราะถ้าพูดถึงในแง่มุมของการช่วยผู้เหลือชีวิต มันก็ใช้แรงคนและเครื่องจักรเล็กได้ เพราะว่ามัน ground zero แล้ว มันถึงพื้นชั้นใต้ดินจอดรถแล้ว เพราะฉะนั้นผมยิ่งไม่เข้าใจเป็นอย่างยิ่งครับว่า คนที่อยู่ตรงข้ามผมณตอนนี้ เขาคิดอะไรอยู่ ผมมองเป็นอื่นไม่ได้จริงๆครับ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ถูกต้อง ผมไม่มีวาระซ่อนเร้น ผมทำด้วยใจบริสุทธิ์ ถ้าจะซัดกันจริงๆ เอากันจริงๆ มันก็คงต้องเป็นตามนั้น เพราะผมไม่ใช่เป็นคนเริ่ม ผมใส่หัวโขนวิศวกรมาครึ่งชีวิต แต่ตัวผมเป็นคนไทยมาตลอดชีวิต ถ้าถึงในวันที่ผมต้องเลือก ผมคิดว่าทุกท่านคงเดาคำตอบถูก ว่าผมจะเลือกอะไรใช่ไหมครับ แต่เมื่อซัดกันแล้ว ท่านก็ต้องเตรียมถอดหัวโขนของท่านเอาไว้บ้าง มีความสุขงานก่อสร้างครับ